สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมาดูกันนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คนมังกรงานเงินความรักนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนนี้จะมีดวงดาวยกย้ายราศีสามดวงค่ะ มีพระอาทิตย์พระอังคารย้ายในช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ และพระศุกร์นะจะโคจรถอยหลังย้ายราศีกลับนะคะ มาที่ราศีกรกฎในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าคนมังกรนะอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าอาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะ รู้สึกว่าเอออยากไม่ค่อยอยากจะสุงสิงอะไรกันกับใคร มันมีเรื่องอะไรให้เอ่อเราจะต้องกังวลมากมายนะ แต่ก็ยังมองว่ามันมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่เราก็จะต้องทำนะ เพราะว่าเลขหนึ่งเลขเก้านะคะ หนึ่งเก้าเนี่ยจะโคจรเล็งลัคนาของคุณนะคะ ในช่วงต้นปักนะ แสดงว่าอาทิตย์เนี่ยนะคะคือหน้าที่นะ ความรับผิดชอบ อาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะเรามีหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องทำถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าเพลียเบื่อไม่สบายใจไม่อยากเจอใครไม่อยากทำอะไรนะคะแต่แบบความรับผิดชอบอ่ะมันก็ค้ำคออยู่นะอาทิตย์ดวงนี้โคจรสัมพันธ์กันกับดาวเกตด้วยโดยเฉพาะหน้าที่ที่เราจะต้องเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือ บางคนมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญกุศลนะอาจจะแบบว่าเอ่อเป็นช่วงแบบเดินสายทำบุญนะเป็นช่วงเป็นแบบประธานในพิธีอันนู้นอันนี้หรือมีหน้าที่บางอย่างที่คนอื่นเขาขอให้เราไปช่วยนะหรือว่าความเป็นผู้นำความเป็นเจ้านายของเราอ่ะมันมีหน้าที่ที่ค้ำคอจะต้องดูแลคนนั้นคนนี้นะคะมันมีหน้าที่อะไรบางอย่างนะที่ต้องทำอย่างยิ่งยวด นะคะแต่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเรื่องของความรู้สึกอะค่ะโคจรอยู่ในจุดมรณะมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะรู้สึกเบื่อเบื่อเพลียๆเซ็งๆแต่ก็เออก็ต้องทำนะให้มันเรียบร้อยมันเป็นความรับผิดชอบของเรานะคะอันนี้ก็คืออารมณ์ประมาณนี้ทีนี้นะคะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณน่ะก็โคจรผิดปกติ ตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วนะแล้วก็จะเดินผิดปกติแบบเนี้ยยาวไปนะคะจนถึงประมาณเดือนตุลาคมนะคะแล้วก็ยิ่งเฉพาะในเดือนนี้นะพอดาวศุกร์แปลว่าความรู้สึกอะตกมรณะ นะแล้วดาวตัวเราเดินถอยหลังก็เลยรู้สึกแบบ เออก่อนหน้านี้มันก็แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะแต่เราอาจจะยังมีเขาเรียกว่ามีความกระตือรือร้นอยู่แต่ช่วงนี้มันรู้สึกมันเบื่อมันเซ็งนะทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะหรือรู้สึกว่ามันมีความเครียดอะไรบางอย่างเพราะดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าความทุกข์ความอึดอัด ความเครียดโคจรนำหน้าลอลิงลัคนาคนอื่นน่ะเห็นเรายังเครียดเลย นะคะคือมันเหมือนมีอารมณ์แบบ ดาวเสาร์อะความทุกข์มันเป็นก้อนแบบความทุกข์อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคนมองเข้ามาก็รู้สึกว่าเออจะไหวไหมนะพี่เออแต่พี่ก็ยังทำหน้าที่ดีถึงป่วยถึงไม่สบายถึงมีเรื่องปัญหามากมายพี่ก็ยังมาทำงานนะพี่ก็ยังรับผิดชอบหน้าที่ที่ดีนะอารมณ์จะประมาณนี้แต่ใครจะรู้ไหมนะคะว่าตัวเราในช่วงเวลานี้เป็นจุดที่ ไม่ค่อยสบายใจนะคะอ่อนแรงบางคนอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะแต่ก็ฝืนนะเก็บไว้ข้างในเพราะว่ามันมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อคนอื่น ทีนี้ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมก็จะเริ่มมีดวงดาวขยับนะคะดาวอาทิตย์นะคะกับดาวอังคารจะขยับออกทำให้นะคะเกิดเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นนะก่อนหน้านี้เลขหนึ่งเลขเก้าสัมพันธ์หลักกับตัวคุณนะพอกลางเดือนนะคะก็กลายเป็นว่าเลขสามเลขศูนย์เลขเก้านะคะสัมพันธ์กับตัวคุณอีกนะคะอยู่เกิดเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นนะคะพอช่วงกลางเดือนนะก็อาจจะเป็นไปได้นะหลายๆคนเนี่ยนะคะก็อาจจะรู้สึกว่ามีความ ทุกข์ใจนะคะมาจากดาวมฤตยูที่อยู่ในช่องปุตตะนี่แหละจะเดินทางนะคะมาถึงตัวคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะบางทีมันเป็นช่วงที่แบบว่าบริวารของเราเจ็บป่วยหรือบางคนทำงานแบบหนักแล้วหนักอีกมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะก็ลูกน้องก็มาลาออกอีกในช่วงนี้นะปกติก็แบบว่าเท่านี้ก็งานล้นมือแล้วนะลูกน้องออกอีกก็ต้องทำงานมากขึ้นมีความเครียดความทุกข์สูงนะหรือว่ารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้บริวารคนใกล้ชิดของเรานะเรื่องความป่วยความเจ็บ ของเขาเนี่ยนะคะก็ส่งอิทธิพลถึงตัวเรานะเขาป่วยนะกลายเป็นว่าเราก็ป่วยด้วยนะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะคะโคจรสัมพันธ์กันกับตัวเรานะในวันที่สิบแปดสิงหาคมผ่านเกณฑ์ตรีโกณนั่นเองนะคะในช่วงเดือนนี้นะกลางเดือนเป็นต้นไปก็คนมังกรหลายคนก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวอังคารก็คือเรื่องของการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะดาวธาตุลมนะโคจรสัมพันธ์ถึงตัวเราเช่นเดียวกันนะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบางคนเดินทางทำบุญนะบางคนเดินทางต่างประเทศนะหรือเดินทาง เข้าไปสัมพันธ์กับญาติผู้ใหญ่นะอาจจะไปพบเจอญาติผู้ใหญ่นะก็ได้นะหรือว่ามีเรื่องให้ต้องคิดนะคะเพราะอังคารก็คือเรื่องของของความขยันนะคะส่วนสุภานี่คือเรื่องของความคิดมีเรื่องให้เราต้องคิดอะไรมากมายนะอาจจะเป็นเรื่องของตัวเราเรื่องของคนใกล้ชิดนะมันก็อาจจะมีอะไรสัมพันธ์ให้เกิดเรื่องของความเครียดคือดาวที่ตรีโกณเนี่ยนะคะเลขสามเลขศูนย์เนี่ยบังเอิญเป็นดาวบาปเป็นเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวที่อ่าอ่า เป็นตัวแทนของความแบบอาเพศอ่ะคือเป็นดวงดาวที่ไม่ค่อยดีนะส่งผลถึงเรา ก็ทำให้เราเกิดเรื่องของความอึดอัดใจความเครียดขึ้นไปอีกคนมังกรต้องบริหารจัดการนะคะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ดีในช่วงเวลานี้เพราะตัวคุณนะเป็นดาวเสาร์ในพื้นดวงเดิมดาวเสาร์แปลว่าความอึดอดทนนะดาวทุกดวงยังไม่ทนเท่าตัวคุณนะคุณเป็นคนมีความอดทนมากแล้วมาวันนี้คุณก็เข้าใจว่าคุณมีความอดทนอยู่แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันอาจจะมีเขาเรียกว่าตึกอ่ะมันเริ่มร้าวแล้วแต่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าเรายืนแบบแผ่กิ่งก้านแข็งแรงมาตลอดนะในช่วงเวลานี้พอมันเกิดเรื่องปัญหาอะไรมากมายที่เกิดกับคนอื่นด้วยแล้วมากระทบถึงตัวเราทั้งนั้นที่ตัวเราก็อาจจะอ่อนแออยู่แล้วนะคะก็จะอาจจะทำให้ตัวเราล้มลงได้นะก็คือมีความเครียดสูงมีความทุกข์อึดอัดใจนะจากเรื่องของสิ่งรอบด้านที่เข้ามาถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะก็จะผ่านไป นะต้องระวังเรื่องของโรคซึมเศร้านะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเรื่องของความสุขอะตกอยู่ในจุดมรณะนะมันเป็นมันมีเรื่องอะไรที่มากระทบจิตใจเราแล้วดาวเสาร์ที่แปลว่าเรื่องของความอึดอดทนนะก็โคจรเดินถอยหลังแปลว่าเราคิดว่าเรา แบบเนี้ยเราทนได้นะแต่ช่วงเวลานี้มันอาจจะแบบ มีเหมือนแบบประเดประดังอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดเรื่องของความเครียดสูงนะแล้วก็ทนไม่ได้ หรืออาจจะเกิดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะหรืออาจจะเกิดปัญหากับคนรอบข้างทำให้เรา ยิ่งเพิ่มนะดีกรีของความอึดอัดหรือความเครียดของเรานั่นเองนะแต่นะเมื่อดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์เนี่ยโคจรถอยกลับมาในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ยศุกร์คือเรื่องของความสุขนะคือเรื่องของความปรารถนากิเลสทางโลกนะคะก็จะโคจรมาเล็งลัคนาของคุณในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะคะเราก็เลยมองว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจออะไรมาหลายด้านนะพอคุณเจออะไรมาหลายด้านนะพอช่วงสิ้นสิ้นเดือนนะคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอาละฉันจะขอแบบว่าไม่ไม่แคร์ใครละฉันจะขอแบบว่ามีความสุขบ้างก็อาจจะแบบบางคนอาจจะกลายเป็นว่า ฉันจะไปทำสวยละฉันจะใช้เงินช้อปปิ้งนะฉันจะแบบว่าเปลี่ยนลุคเลยทำสีผมใหม่นะไปทำหน้าทำตัว ไปทำอะไรให้กับตัวเองอ่ะคือทำให้ตัวเองอ่ะมีความสุขมากขึ้น ในช่วงสิ้นเดือนนะคะแต่ก็ดาวศุกร์ดวงนี้ดันโคจรเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะเกณฑ์พินทุบาทก็เลยทำให้บางทีสิ่งที่เราคิดว่า เราแบบสร้างความสุขให้กับตัวเองอ่ะบางคนเปย์ให้กับตัวเองบางคนเปย์ให้กับคู่ก็ได้นะเหมือนกับว่าเราจะซื้อความสุขนั้นเพื่อให้เราสบายใจนะแต่มันก็มีอารมณ์ของความเป็นพินทุบาทของดาวศุกร์อยู่นี้อยู่เหมือนกันเช่นอาจจะใช้เงิน มากไปนะหรืออาจจะทุ่มอะไร เกินไปจนบางทีเราอาจจะคิดว่าเออ ฉันซื้อแบบโอ้โหช้อปปิ้งเต็มที่เลยบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเออทำไมเราถึงใช้เงินเยอะอย่างนี้นะหรือว่าเราก็แบบออยากจะไปสนุกแบบสดชื่นเข้าไปกลุ่มสังคมอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเรานะเพราะเราเป็นดาวเสาร์เราเป็นคนมีความเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆออกไปก็ มันก็เป็นสุขชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเออไม่น่าเลยอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะแต่ก็ ไม่โทษนะไม่โทษคนมังกรนะเพราะว่าคนเรานะบางทีมันเครียดสูงนะหรือมันมีเรื่องอะไรไม่สบายใจเราก็อยากจะหาอะไรมาเติมเต็มนะให้กับความรู้สึกของเราเองนั่นเองนะก็ balance ให้ดีนะกันนะคะมองว่าเรื่องของความรู้สึกนะเป็นสิ่งสำคัญของคนมังกร ที่คุณจะต้องจัดการให้ดีนะคะในเดือนนี้ ทีนี้มาดูเรื่องของงานกันบ้างนะคะการงานเนี่ยนะคะก็คือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์โคจรผิดปกตินะโคจรอยู่ในจุดมรณะนะคะแล้วก็จะโคจรเข้าสู่จุดที่ ถึงตัวเราเนี่ยคือสิ้นเดือนเพราะฉะนั้นมองว่าเรื่องของงานอ่ะจะเริ่มโดดเด่นขึ้นนะคะ ก็คือช่วงสิ้นเดือนนั่นเองนะถ้าเกิดว่าใครมองหาเรื่องของงานอยู่นะคะก็อาจจะมีโอกาสนะคะในเรื่องของงานของเรานะสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีงานทำก็อาจจะรู้สึกว่างานในช่วงเวลานี้ทำไมมันแผ่วๆเบาๆนะมันมันเหมือนแบบ ยังไงก็ไม่รู้นะคือมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะก็อาจจะแบบมีช่องทางมากขึ้นนะในช่วงสิ้นเดือนนะคะหรือ ถ้าใครบางคนแบบรู้สึกหมดไฟอ่ะในเรื่องของกิจการการงานของเรานะรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะไปทำงานเลยไม่อยากจะตื่นไปทำงานเลยทำแล้วมันก็รู้สึกว่างั้นๆมันไม่แบบมี passion เหมือนเดิมนะความรู้สึกในเรื่องของงานของคุณอาจจะกลับมาเข้มแข็งนะคะหรือมีไฟนะคะในตัวเองในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะก็มองว่าต้องรอสิ้นเดือนก่อนนะต้องรอดาวพระศุกร์นะซึ่งเป็นตัวแทนของการงานนะเข้าสู่จุดปัตตนินะคะเป็นราชาโชคในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะบางทีเราทำอะไรไปอ่ะนะคะเราก็ต้องย้อนกลับมาอยู่จุดเดิมอ่ะเราคิดว่าอ่าอย่างบางคนทำเรื่องของออนไลน์อะไรเงี้ยอ่ะเปิดช่องอ่ะสุดท้ายก็อาจจะแบบลบคลิปแล้วกลับมาทำใหม่อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าไอ้ที่ทำไปก่อนหน้านี้มันไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยแล้วกลับมาทำอะไรอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเขาเคยเดินผ่านช่องคำว่าปัตตนิมาแล้วนะเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วเขาก็จะเดิน อ่าคือไม่ได้เดินหน้าเขาจะเดินถอยหลังกลับไปในจุดเดิมอ่ะก็ก็เลยเป็นไปได้ว่าคนมังกรนะในเรื่องงานมีโอกาสได้ย้อนกลับไปทำในสิ่งเดิมๆที่ค้างคาไว้ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะแล้วก็การงานก็จะเริ่มโดดเด่นขึ้นแล้วกันนะคะในช่วงสิ้นเดือนนะถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกันกับดาวศุกร์นะก็มองว่าโดดเด่นทีเดียวนะเพราะว่าดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์กันกับดาวเกตด้วยนะในช่วงสิ้นเดือนนะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวศุกร์ก็คือความสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมความบันเทิงศิลปินศิลปะนะคะกินหรูอยู่ดีอ่าโรงแรมอ่าร้านอาหารไฮโซอ่าของหอมเสื้อผ้าหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ consult นะหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเงินนะกลุ่มนี้ก็มองว่าจะโดดเด่นนะในช่วงสิ้นเดือนนะคะ มาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะ การเงินปัจจุบันเนี่ยตัวคุณน่ะนะคะดาวเสาร์โคจรอยู่ในช่องการเงินนะแล้วก็เดินโคจรถอยหลังด้วยนะก็มองว่านะดาวเสาร์ไปอยู่ช่องไหนเขาก็จะส่องกระแสนะความทุกข์ความเครียดนะคะความอึดอัดนะให้กับช่องช่องนั้นนะซึ่ง คุณสมบัติดีของดาวเสาร์คือความเป็นความมั่นคงนะแต่กว่าจะมั่นคงได้มันต้องใช้เวลาดังนั้นเนี่ยคนมังกรนะถ้าเกิดว่า ในช่วงสองปีครึ่งเนี้ยนะคะที่ดาวเสาร์อยู่ในช่องการเงินมีเกณฑ์นะขายที่ได้นะได้เงินจากที่ดิน ได้เงินมรดกได้เงินที่รอคอยมานานไม่ได้สักทีจะมาได้ในช่วงสองปีครึ่งนี้นะแต่ถ้าเกิดมองมุมแคบลงมานะในช่วงเวลานี้นะคะดาวเสาร์เนี่ยโคจรเดินถอยหลังนะเงินอะไรที่คุณรอคอยมานานนะคะก็อาจจะมีโอกาสได้ในช่วงเวลานี้นะแต่อาจจะได้แบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไงเพราะว่าดาวเสาร์ดวงนี้ก็โคจรสัมพันธ์กันกับดาว คู่ศัตรูด้วยนะหรือดาวคู่ที่ดีก็เดินผิดปกติอะเลยทำให้เรื่องของการเงินมันเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะส่วนดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนของการเงินก็โคจร สัมพันธ์กันกับดาวพฤหัสก็ดาวคู่ศัตรูอีกนะคะก็เลยมองว่าเรื่องของการเงินนะคะจริงๆก็ยังไม่ได้โดดเด่นนะสำหรับคนมังกรนะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาการรอคอย นิดหนึ่งนะคะก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่แบบว่าทำปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ใช่เวนะของคนมังกรในช่วงเวลานี้นะมันจะต้องใช้เวลาในการเขาเรียกฟูมฟักสิ่งที่คุณกำลังจะหาเงินนะคะถ้าเกิดคุณหาเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวเสาร์ก็มองว่าโดดเด่นนะดาวเสาร์ก็คือเกษตรกรรมนะคะอสังหาริมทรัพย์นะกลุ่มที่ทำเรื่องของธุรกิจ โรงงานเหล็กอะไรพวกนี้นะคะก็มองว่าโดดเด่นกว่าแล้วกันนะคะโดดเด่นกว่านะคะธุรกิจอย่างอื่น นะคะทีนี้พอดาวเสาร์เดินผิดปกติแล้วเป็นตัวเราด้วยนะก็จะทำให้ตัวเราเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เงินการได้เงินการใช้เงินอย่างเงี้ยนะคะมีมีเข้ามีออกนะคือตัวเราเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะบางทีเราอ่ะเป็นผู้แบบตัดสินนะนะคะว่าเราควรจะใช้เงินนี้หรือได้เงินนี้หรือไม่ได้เงินนี้มันมาจากตัวเราเอง คนมังกรหลายๆท่านก็อาจจะมีแนวโน้มนะคะที่ ใช้เงินของเรานะในการหนึ่งซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ เรโนเวทบ้านนะหรือเอาเงินไปลงทุนนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวก็ได้ใช้เงินกันกับครอบครัวนะบางคนอาจจะซื้อประกันให้คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะซื้อ ทรัพย์สินไว้ในการเขาเรียกว่า ไว้ปล่อยให้เช่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เรื่องของการเงินอ่ะมันเหมือนไปสัมพันธ์กับเรื่องของการลงทุนเหมือนกัน แต่เดือนนี้มองว่าการเงินอ่ะหมดไปกับการทำบุญกับเรื่องของการเดินทาง นะคะค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้ มาดูเรื่องของความรักบ้างนะคะในช่องของปัตตานีความรักเนี่ยนะคะคือมีดาวอาทิตย์ดาวเกตนะโคจรลอยอยู่ในช่องคู่ครองซึ่งอาทิตย์เกตเนี่ยหนึ่งเก้าเนี่ยก็โคจรสัมพันธ์กันกับตัวคุณส่งอิทธิพลด้วยเหมือนกับว่าแบบเดือนนี้เป็นการคบกันแบบเพื่อหน้าที่อ่ะนะมันมีหน้าที่อะไรบางอย่างต่อกันที่จะต้องช่วยเหลือกันที่จะต้องทำอะไรบางอย่างด้วยกันนะอาทิตย์คือหน้าที่ยศศักดิ์หลักฐานเกียรตินะมองว่าคู่ของเราในช่วงเวลานี้นะคะก็ เป็นผู้มีเกียรตินะหมายถึงว่าอาจจะแบบมีความแข็งมีความเป็นผู้นำนะนำเราทำนู่นทำนี่นะหรือว่ามีหน้าที่ที่จะต้องตกลงคุยกันอะไรบางอย่างด้วยกันนะแล้วก็คู่ครองนะในเดือนนี้ก็มีดาวเกตสัมพันธ์ถึงนะก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าในช่วงกลางปักเนี่ยเขาก็อาจจะแบบมีเหตุไปทำอะไรแบบปุบปับนะหรือรู้สึกว่า มีอาการแบบเอาแต่ใจนะคะเอาแต่ใจหน่อยนะในช่วงกลางเดือนนะคะหรือว่าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญงานกุศลนะคะในช่วงปลายปักนะก็มองว่าเรื่องของความรักจะกลับมาโดดเด่นขึ้น เหมือนแบบต้นปักอ่ะแบบอยู่กันเพราะหน้าที่มีเหตุที่ต้องทำอะไรบางอย่างด้วยกันอ่ะกลางปักก็ตัวใครตัวตัวมันไปแบบทำตามใจฉันอยากทำอันนี้ฉันก็ไปเธออยากทำอันนั้นเธอก็ไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะพอปลายปักก็กลับมาแบบว่ารักกันจีจ๋าสวีทหวานแหววนะเพราะว่าดาวศุกร์คือดาวตัวแทนแห่งความรักอยู่แล้วนะโคจรกุมนะในเรื่องของคู่เป็นเกณฑ์พินทุบาทคือเขาเรียกว่าหลงคู่รักคู่เป นะคะเปให้เขาอ่ะก็จะเป็นแบบว่าช่วงสิ้นเดือนนะคะหรืออาจจะแบบไปเที่ยวไป แบบใช้ชีวิตแบบอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าคุณก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าอยากมีใครไงนะพอมีใครหันไปหันซ้ายหันขวานะก็มองว่าคู่เราเนี่ยแหละนะมีคู่เราเนี่ยดีที่สุดนะคะทั้งที่ต้นปักอาจจะแบบไม่ได้หวานแหววอะนะคะก็เจอกันเพราะหน้าที่เจอกันเพราะว่าเออมันมีเรื่องต้องเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะพอสิ้นเดือนก็ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะก็เลยมองว่าเรื่องของความรักนะจะกลับมาสดใสอีกครั้งก็ต้องรออ่าช่วงสิ้นเดือนก่อนนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมละนะคะว่าจะต้อง เอ่อ เรื่องการใช้เงินนะเรื่องของการงานอันนี้ก็อย่าลืมนะแล้วก็เรื่องของการบริหาร อารมณ์ของตัวเองนะเพราะว่าในช่วงเวลานี้นะตัวเองเดินโคจรผิดปกติอยู่นะบางที เขาบอกชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เปเต็มที่ลืมตัวไปนะมานึกอีกทีก็เออไม่น่าเลยนะคะก็ต้องทำให้ทุกอย่างแบบพอดีพอดีนะคะแล้วก็ balance ชีวิตด้วยนะก็ประมาณนี้นะสำหรับคนมังกรนะคะ ในเดือนหน้าในเดือนหน้านี่มฤตยูจะเดินถอยหลังนะโอ้เดือนหน้านี่สนุกเลยนะดาวเดินถอยหลังเพียบเลยนะคะก็เดี๋ยวค่อยมาฟังคำทำนายนะคะว่าเดือนหน้าจะเจออะไรบ้างนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มาได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ